องค์นี้แล้วกันนะครับผมนี่เป็นนะครับรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปี นะครับนี่นี่กล่องกำมะหยี่ เนื้อนวะโลหะนะครับ สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับพรหมรังสีวัดระฆังโฆสิตารามนะครับยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี่นะครับตัวกล่องพระ นี่นี่นำมาให้ พี่ๆได้ชมกันนะครับ นี่นะครับผมนี่สวยงาม นะครับขนาดกำลังดีนะครับ นี่ครับหลังตอกโค้ดที่สังคติ นี่นะครับข้างก้นก็มีนะครับตอกโค้ด สามสิบสาม สองห้าสามสามนะครับระฆังแล้วก็ต่อเต่า นะครับ ให้ชมใกล้ๆนะครับผม เอา กล้องหายไปไหนเอ่ย ราคาก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับสำหรับรุ่นนี้ พิธีดีนะครับน่าบูชามากนะครับยังไม่แพงมากนี่นะครับ หน้าตาหลวงปู่ ราคายังไม่สูงมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่นะครับ สองห้าสามสามนะครับแล้วก็ระฆัง อ่านี่นะครับชัดๆ นี่นะครับต่อเต่า พระนี่ครับจะมีรอยตะไบอ่อนๆนะครับ มีหลัง นี่ครับวัด ระฆังนะครับโฆสิตาราม สมเด็จนะครับ พระพุทธจารย์โต นี่ครับอันนี้ก็มีโค้ด ต่อสังคตินะครับ นี่นะครับผม นี่ครับยังมีคราบแป้ง คราบอะไรเกาะอยู่เลยครับตามจีวรสำหรับองค์นี้ เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ดีกว่า นี่ครับเหมือนกันนะครับ ความคมชัด ราคาปัจจุบันก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับไม่แพงมาก นี่ครับ มานี่ตอกคมมากนะครับ ต่อเต่า นี่ครับด้านก้น นี่หลังนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพระดีน่าสะสมนะครับ ราคาก็ยังไม่แพง นะครับ พิธีปลุกเสกยิ่งใหญ่ นะครับสำหรับอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนี่นะครับองค์พระมีรอยตะเข็บ มีรอยนะครับประกบ นี่นะครับผม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งพระดีนะครับพิธีใหญ่พุทธคุณสูงนะครับราคาจับต้องได้นะครับสมเด็จโตนะครับอนุสรณ์หนึ่งร้อยสิบแปดปีนะครับวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผม